เส้นลายมือมีอุปสรรคปัญหามาก เส้นตัดอุปสรรคปัญหาหนี้สิน สวัสดีค่ะ พี่บีบุรพาพยากรณ์ค่ะ วันนี้ทุกคนมาสังเกตแล้วก็ดูลายมือนะคะ ถ้าลายมือของเรามีเกาะมาก มีตัดมาก ไม่ว่าจะเป็นกากบาทหรือเกาะ จะต้องดำเนินชีวิตด้วยความระมัดระวังนะคะ ถ้าเกาะยาวตลอดเส้นชีวิตนั่นก็หมายถึงอุปสรรคปัญหาตลอดเวลานะคะ จะมีปัญหาที่เข้ามาจุกจิกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเรื่องของปัญหาครอบครัว ไม่ว่าจะเรื่องปัญหาของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องมาดูศึกษาเส้น ถ้าในลายมือเรามีเส้นลักษณะแบบนี้เราจะต้องระมัดระวังการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตให้มากค่ะ เรามาดูกันนะคะ เส้นตัดเราจะเห็น